สวัสดีค่ะ วันนี้เรียนออนไลน์นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ การหาค่าประมาณของทศนิยม เป็นจำนวนเต็มหน่วย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล การหาค่าประมาณของทศนิยม เป็นจำนวนเต็มหน่วย จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของทศนิยม ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ จำนวนเต็มร้อย อันนี้เส้นจำนวนด้าน ด้านนี้หนึ่งร้อย ด้านนี้ร้อยสิบ ถ้าหนึ่งร้อยห้าก็เต็มสิบก็คือหนึ่งร้อยสิบนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วย สอง ด้านนี้สาม จำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง สอง กับ สาม คือจำนวนใดก็คือ สองจุดห้า นะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วย สอง สาม สองจุดห้า ระยะห่างจาก สองจุดห้า ถึง สาม เท่ากับระยะห่างจาก สองจุดห้า ถึง สอง หรือไม่ อันนี้นะคะ จะตอบได้ว่าเท่ากันนะคะ สองจุดห้า อยู่ใกล้ สอง หรือ สาม มากกว่า เพราะเหตุใด สองจุดสี่ อยู่ใกล้ สอง เพราะอยู่ห่างจาก สอง น้อยกว่าครึ่งของระยะห่างระหว่าง สอง กับ สาม ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วย สองจุดสี่ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ สองจุดสี่ คือจำนวน สอง สองจุดเจ็ด ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ สองจุดเจ็ด คือ สาม สองจุดห้า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ สองจุดห้า คือ สาม เพราะเหตุใด สองจุดห้า อยู่กึ่งกลางระหว่าง สอง กับ สาม ซึ่งเป็นข้อตกลง ของนักคณิตศาสตร์ให้ ประมาณเป็นจำนวนที่มากกว่า สามจุดห้า นะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ สามจุด สี่สอง คือ สาม ค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยของ สามจุดห้า คือ สี่ เจ็ดจุดห้า ค่าประมาณ เป็นจำนวนเต็มหน่วยของ เจ็ดจุดหนึ่งแปดสาม คือ เจ็ด ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วย ของ เจ็ดจุดห้าศูนย์สี่ คือ แปด ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วย ข้อหนึ่ง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เช่น สองจุดสี่ สองจุดเจ็ด สองจุดเก้า ถ้าเลขโดดในหลักส่วนสิบเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยคือจำนวนเต็มหน่วยที่อยู่ใกล้ที่สุด ซึ่งน้อยกว่าทศนิยมนั้น ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เช่น สองจุดสี่ สองจุดเจ็ด สองจุดเก้า ถ้าเลขโดดในหลักส่วนสิบเป็น ห้า หก เจ็ด แปด หรือ เก้า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยคือจำนวนเต็มที่ใกล้ เคียงที่สุดซึ่งมากกว่าทศนิยมนั้น ข้อสอง ทศนิยมสองตำแหน่งและทศนิยมสามตำแหน่ง พบข้อสังเกตเช่นเดียว กับทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แบบฝึกหัด สองจุดห้า ข้อหนึ่ง หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของทศนิยมที่กำหนดให้ ข้อหนึ่ง เก้าจุดสาม ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ เก้าจุดสาม คือ ข้อสอง สิบสามจุดเจ็ดสี่ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ สิบสามจุดเจ็ดสี่ คือ ข้อสาม เจ็ดจุดแปดหก ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ เจ็ดจุดห้าหก คือ ข้อสี่ ศูนย์จุดหกศูนย์แปด ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ ศูนย์จุดหกศูนย์แปด คือ ข้อห้า ห้าจุดสองหกสี่ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ ห้าจุดสองหกสี่ คือ อ่ะในหน้านี้นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะ ข้อหกถึงข้อสิบนะคะ ข้อสองใหญ่ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของทศนิยมนะคะ มีห้าข้อเด็กๆก็ลองฝึกดูนะคะ ข้อสาม จำนวนแต่ละข้อเป็นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใดบ้าง มีข้อสี่ข้อนะคะในข้อสาม สรุปบทเรียน ค่าประมาณของทศนิยมเป็นจำนวนเต็มหน่วย พิจารณาจากเลขโดดในหลักส่วนสิบของทศนิยมนั้น ขอขอบพระคุณครูอาภาพร สุขสำราญ แหล่งที่มาของบทเรียนนี้ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้ามีอะไรสงสัยเด็กๆก็อาจจะเปิดย้อนกลับไปดูใหม่ หรือจะถามมิตรก็ได้ในเวลาที่เด็กๆเรียน แล้วเราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ